โอเค เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับ ไหนดูโชว์หน่อยที่ชุดเป็นไง ชุดเนี้ย200 บาทนะ ชุดสีม่วงเนี้ยถ้าเป็นชุดธรรมดา 150 200 นะครับ แล้วก็ตะกร้า ไหนดูตะกร้าดิ
30
ตะกร้านี้ 30 บาทนะครับ ชุดนี้รวมเบ็ดเสร็จก็ 230 บาท สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับ ของการมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือเช้าที่ รีสอร์ทที่ชื่อว่าม่อนทิพย์นะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ ผมก็เพิ่งจะตื่นนะ เห็นหมอกมันเริ่มมานะครับ เช้าๆแล้วอากาศสดชื่นมาก เย็นนะครับ อากาศเย็นมาก เมื่อคืนก็มีฝนตกอ่อนๆนะครับ ผมว่าสายกว่านี้หมอกน่าจะเต็มนะ แต่ตอนนี้ก็กำลังสวย นะครับ สวยมาก อากาศ เย็นเลยครับ เย็น เย็นถึงหนาว <laughs> สวยอ่ะ โอเคเลยอ่ะ นี่ มีแสงตัดท้องฟ้าด้านบนนะครับ แต่หมอกข้างล่างนี้ก็เริ่มนะครับก่อตัวเยอะขึ้นแล้วนะครับ ม่อนทิพย์บนม่อนแจ่มนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ ครับตอนนี้ก็ 7:20 นะครับ เมื่อกี้ผมมาถ่ายแค่ประมาณสัก 7 โมงหน่อยๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับ10 กว่านาที หมอกเต็มละ หมอกเยอะมากครับ ไม่เห็นทางเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ สวยมากนะครับวันนี้ก็วันที่ 16 มกราคม 2567 นะครับ ที่ม่อนแจ่มนะครับ รีสอร์ทที่ชื่อว่าม่อนทิพย์นะครับผม อากาศเย็นมากครับผม เมื่อคืนก็ฝนตกนิดๆนะครับทำให้เช้าเนี่ยหมอกเลย น่าจะเยอะนะ วันนี้น่าจะเยอะ ตอนนี้หนาแล้วครับ แล้วก็ที่ผมพักนี้เป็นโดมนะครับ เป็นโดมซึ่งอยู่ตรง หน้าผาเลยนะครับผม วิวดีมากออกมาปุ๊บก็เจอหมอกเลยครับผม วิวสวยมาก เดี๋ยวไปกินอาหารเช้าครับ เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากัน แล้ววันนี้ก็ โปรแกรมผมก็จะไปที่แม่กำปองนะครับ แต่ว่าก่อนไปแม่กำปองเนี่ยอาจจะหาที่แวะเที่ยวนะครับ ตรงที่ม่อนแจ่มนะครับ แล้วก็ ที่เที่ยวแถวแม่กำปองนะครับ ก่อนเข้าที่พัก เดี๋ยวไปดูอีกครับว่าเราจะไปกันที่ไหนครับผม ตอนนี้ผมก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับในช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าอากาศค่อนข้างเย็นนะครับแล้วได้กาแฟร้อนๆนะครับผมว่าโอ้โหอะไรที่ ฟิลได้ใจสุดๆเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ เก็บของแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปกันที่แม่กำปองนะครับแต่ก่อนไปแม่กำปองเนี่ย เดี๋ยวเราหาสถานที่ เที่ยวก่อนนะครับระหว่างทาง ไหวไหมเอามาถุงมา เฮ้ย ถุงนี้มา
ความกระแตก
เพียงแค่นี้ก็หอบไปเนี่ย นี่ครับ ม่อนทิพย์นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับบ้านภูหมอกนะครับ ตรงนั้นเป็นบ้านภูหมอก ตรงนั้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่าปุ้ยเห็นปะ ไปยัง
สวนยิ่งยง
อ๋อสวนยิ่งยงเหรอ มันเข้าฟรีปะ เหรอ ตรงนั้นก็เป็นสวนยิ่งยงนะครับ เดี๋ยว ไปเก็บบรรยากาศดีกว่า
ออกจากนี้
โอเคเราเก็บของที่รถแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูที่ ยิ่งยงสวนดอกไม้เนี่ย เสียค่าเข้าไหม
แต่คนละ50
อ๋อคนละ50 บาท
เราไม่ได้เข้าตรงนู้นนะ
โอเคเดี๋ยวต้องเสียค่าเข้าคนละ
ตีสติ๊กเกอร์ด้วยนะ
โอเค
อ๋อเชิญมือถืออยู่ในรถ
โอเคครับข้างในนี้เขาก็จะมีของขายด้วยนะแล้วก็มีชุดให้เช่าด้วย ใครจะเช่าชุดถ่ายรูป
ไม่ใช่นะ
ไหน จะเช่าเหรอ อันนี้ชุดเช่า
ชุดละ150
ชุดละเท่าไหร่นะ ฮะ
150
150 บาท แล้วเราจ่าย50 บาทเนี่ยเราต้องเขามีเนี่ยโชว์สติ๊กเกอร์ดิถ่ายมาดิอยู่ไหน
กับตัวเองค่ะอ้าวหลุดแล้วอ่ะ
อ้าวหายไปแล้วเหรอ
มันหลุดกับผม
นี่ เดี๋ยวก่อน จะมีสติ๊กเกอร์ด้วยเห็นปะต้องติดนะเพราะเป็นค่าจ่าย ไหน สีเหลืองนี่
เหลืองอะไรดูใหม่ดิสีอะไร
นี่แหละเป็นเขียวเหลืองไงเขียวตองไง เดี๋ยวชุดเลย
เจ้าชุดนี้ ไม่ถูกกับสีม่วงนะแต่อยาก
โอเคก็จะเดี๋ยวเขาจะเช่าถ่ายรูปก็ให้เปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน โอเคเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับไหนดูโชว์หน่อยที่ชุดเป็นไง ชุดเนี้ย200 บาทนะ ชุดสีม่วงเนี้ยถ้าเป็นชุดธรรมดา 150 200นะครับแล้วก็ตะกร้าไหนดูตะกร้าดิ
หนักอยู่นะ ค่า30 บาท
ตะกร้านี้30 บาทนะครับชุดนี้รวมเบ็ดเสร็จก็230 บาท ยิ่งยงสวนดอกไม้นะครับอยู่บน ม่อนแจ่มนะครับใกล้กับบ้านภูหมอกนะครับผม ซึ่งตรงจุดนี้อยู่บนดอยที่สูงหน่อยนะบน ม่อนแจ่มแต่ว่าม่อนแจ่มอยู่บนที่สูงอ่ะ อยู่บนดอย ทางขึ้นมาด้านบนนะครับ มันเป็นทางแบบว่า เลนเดียวนะครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงเชิงดอยนะครับ ตรงเชิงก็ทางขึ้นอ่ะก็จะวอกันนะครับว่าตอนนี้มีรถขึ้นแล้วนะ ก็ไม่ให้รถตรงนี้ลงไปนะครับ ส่วนรถเวลาจะลงไปเนี่ยเขาก็จะวอข้างล่างว่าตอนนี้กำลังมีรถลงไปนะครับ ก็จะได้มีปัญหาในการ ขับรถสวนกันนะครับ แต่ตอนลงเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนลงให้ดูอีกทีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกันสกายวอล์กม่อนแจ่มนะครับ กว่าจะออกกันได้ครับโอ้ถ่ายเสียเวลาพอสมควรนะ ถ่ายรูปเลย แฟนผมก็ไปนั่งไล่เก็บลูกบอลเขาอีก เก็บของ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สกายวอล์กม่อนแจ่มเลยนะครับ แต่ว่าจะให้ถ่ายบรรยากาศตอน ลงเขาตรงเนี้ยไอ้ตรง บ้านภูหมอกกับ สวนดอกไม้ยิ่งยงเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูให้ดูทางลงค่อนข้างชันมากเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเรากำลังจะลง ไป
ชัน ใส่เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
ตรงนี้จากุชิ
ตอนเราลงนะเขาก็จะมีคนให้สัญญาณนะครับว่าไปได้นะครับเพราะว่า พอมันวิ่งได้แค่ทางเดียวนะครับขึ้นลงทีละคัน
วิว ตรงนี้
ข้างทางนี้ก็เนี่ยมันจะมี รีสอร์ทเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้ม่อนหมอกฟ้านะครับ แต่ตัวยอดดอยจริงๆอ่ะข้างบน บ้านภูหมอกอ่ะม่อนทิพย์ แล้วก็จะมียิ่งยงสวนดอกไม้นะครับที่เป็นจุด ที่ว่าเช็คอินของม่อนแจ่มอีกจุดหนึ่งนะก็สวยครับค่าเข้าก็ไม่แพงคนละ30 บาทเอง
ค่าเข้าคนละ50
อ่ะคนละ50 บาทค่าเข้าคนละ50 บาท
เช้าดอกไม้30
มีกระเช้าจะถ่ายรูปแล้วก็ชุดชาวเขาเป็นชุดชาวม้งนะ ราคาตั้งแต่150ถึง200 บาท
ใช่
ลองแพนไปจ่าย วิวข้างนอก ดูวิวข้างนอกไหม กดถ่ายไว้ ช่วยกันถ่าย
ทางเอง ทางลงชัน
อันนี้ค่อนข้างชันนะครับ ปล่อยเบรกปล่อยเบรกนะครับ แต่มันช่วงสั้นๆ
ก็น่าจะทำทางดีๆเนาะ
ถ่ายวิวข้างนอก เป็นไงบรรยากาศสวยนะ
เป็นป่า
เป็นหมู่บ้านชาวม้ง ข้างล่างก็เป็นสนามนะเห็นปะสนามเด็กก็เล่นเล่นกันเมื่อวานก็มีเหมือนเขามีงานนะงานของชาวม้งอะนะ มันขึ้นมาเมื่อวาน
ทีนี้รถเราขึ้นเลย
โอเค
พอแล้วนะ
แล้วเดี๋ยว ลงอีกยังลงไม่สุด เดี๋ยวถ่ายทางขึ้นลงจนสุดเลย แต่เส้นนี้มันจะเป็นกว้างสวนกันได้นิดหน่อย กว้างขึ้นแล้วครับแต่ว่าทางเมื่อกี้เนี่ยทางขึ้นวิ่งได้เลนเดียว นี่เป็นหมู่บ้านเห็นปะเป็นชุมชนละ ตึก สมัยก่อนเมื่อ20 ปีที่ผมมา ไม่มีบ้านแบบนี้เลยครับมันเป็นบ้านชาวเขาหมดเลยนะ
ไปทาง กลับทางเดิม
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเจอกันที่ สกายวอล์ก นะครับผมไปปิดยัง ปิดเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาจอดรถตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไรนะ ตลาดเป็นตลาดของ ม่อนแจ่มใช่ไหม ก็ค่าจอดรถคนละ30 บาทนะครับเดี๋ยวเดินเขาบอกเดินขึ้นไป
군고구마. 호박고구마다.
อ๋อ ทางนี้เป็นทางเก่าใช่ปะ แล้วทางตรงเนี้ย อันนี้มันทำใหม่ใช่ไหม เส้นเข้าเมือง น่าจะเป็นเส้นเก่านะที่มาม่อนแจ่มตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกเขาบอกประมาณ100 เมตรนะ นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวม้งนะครับ ตรงที่อยู่ที่ม่อนแจ่มเป็นชาวม้งนะครับชาวเขาเผ่าม้ง วิถีชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับผมก็ แหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ การค้าขายเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ เป็นเหมือนอาชีพหลักแล้วนะครับ ส่วนอาชีพในการเกษตรก็ยังทำอยู่นะครับ ยังมี ไร่ที่เห็น เป็นขั้นๆนะครับผม ถึงจะปลูกพวกสตรอเบอรี่ ปลูกพวกกระหล่ำอะไรพวกนี้ แล้วก็พวกดอกไม้ พันหนาว
ถ้า400จะไม่แข็ง เมื่อวานลดไป1
โอเคนี่รถมงนะครับ รถมง อันนี้ถ้าใคร จะขี่รถมงนะครับก็ต้องไปเช่าตรงจุดนู้นนะครับ ไปเช่าแล้วเขาก็จะ ลากรถขึ้นไปนะครับแล้วอันนี้ขึ้นไปแล้วก็ ถลายลงมานะครับ ไป คุยไป ตัวนี้ม่อนแจ่ม
คนขับอ่ะสามคนอ่ะ
น่าจะเป็นสกายวอล์กม่อนแจ่มนะ
คนขับ นั่งคนขับนะ
มันไหมคะ
ต้องเสียค่าเข้าป่ะ เยี่ยมมากเลย อันนี้ป้ายห้ามรถยนต์เข้ามานะ เห็นป้ายแล้วครับ เลี้ยวขวาข้างหน้า
ไม่มีใครทำอะไรเธอเลย เธอให้ทำไม ฉันเลยคิดให้ของพ่อเธอเลย เออแค่เหมือนพ่อเธอเลย
โอ้โห ดู คนหลับ
แค่ของพ่อเธอเลยเนาะ
หลับไม่สนใจสื่อนะครับผมคนก็เดินไปเดินมา
เก็บสตรอเบอรี่ มีเก็บไหมคะ
โอเค ไร่สตรอเบอรี่นะครับสะพานมือนะครับอันนี้เป็นทางเข้าละ อันนี้คือไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้า เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อน ตรงนี้ก็มีเหมือนทางเดินสกายวอล์กนะครับ มันจะขึ้นเดินจากตรงนู้นเนี่ย แล้วก็มาถึงร้านกาแฟแต่ทางเข้าร้านกาแฟเขาปิดนะเขาเขียน อ๋อเขียน exit ทางออกไว้ สกายวอล์กม่อนแจ่มคาเฟ่โอเคแล้วก็มีฟาร์มแกะด้วยนะ มีฟาร์มแกะ ดูป้ายเขานะครับ โอเคสะพานดอกไม้บันไดสวรรค์และฟาร์มแกะก็คือ ป้ายเลี้ยวขวาไปทางนี้หมดเลย ตรงนู้นครับก็จุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ สะพานที่เป็นเหมือนมือนะ คล้ายๆเหมือนที่ ดานังเวียดนามเลยนะ ก็คงจะทำ เลียนแบบกันมากกว่านะก็เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โน่นฟาร์มแกะอยู่ทางโน่น อันนี้น่าจะเป็นไร่สตรอเบอรี่เนี่ยตรงนี้ไร่สตรอเบอรี่ เราลองเดินไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าเกือบเที่ยงนะครับแดดก็ มีนะมันก็ไม่ร้อนอ่ะก็เย็นๆนะครับ อากาศยังเย็นๆอยู่นะครับเกือบเที่ยงละ ตรงนี้เป็นฟาร์มแกะ นี่ก็เป็นจุดอีกจุดนึงครับก็ถ่ายรูปได้สวยงามนะครับเป็นชิงช้านะครับ ก็โทรศัพท์อยู่ในรถไง ชาร์จแบต
ถ่ายตรงชิงช้าให้หน่อย
เดี๋ยวไปกินกาแฟเดี๋ยวผมว่าจะ ผมมองแล้วไปกินกาแฟอยู่ข้างบนตรงนั้นมีนะให้อาหารได้นะฟาร์มแกะเดินไปถ่ายแล้ว
ไม่เอา
อาหารได้
เช็ดหน่อยที่เมียซื้อเมื่อกี้
จะถ่ายรูปโอเคงั้นแค่นี้ก่อนแล้วครับ อะไรแค่เนี้ย ได้วะ
เอาอะไรเยอะแยะวิดีโอ ไปตัดไปแล้วไหน
โอเคครับเดี๋ยว ออกจากสวนดอกไม้ไปกินกาแฟอยู่ตรงนู้นนะครับกินกาแฟดีกว่า
เดี๋ยวเมียจะเอาตรงเนินนั้นถ่ายให้หน่อย
โอเคครับสั่งอาหารแล้วครับผมมีเค้กอันหนึ่ง คาปูร้อน แล้วก็มีบิงซูไอติมบิงซูอันนี้อันหนึ่ง ราคาเท่าไหร่นะครับ
200นี่เหรอคะ
มีเท่าไหร่
รวมกันเลยนะคะ
อ๋อรวมหมดเลย
287 บาท
287 บาทโอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน โอเคครับเราสั่งอาหารเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอทำ ไอติมบิงซู15 นาทีนะครับเดี๋ยวไปให้มาตรงนี้มาเดี๋ยวมาเอา กาแฟผมได้แล้วคาปูชิโน่ร้อน เดี๋ยวขึ้นไปชั้น2นะครับชั้นบน ดูบรรยากาศ ชั้นบนนี้ ได้วิวมุมสูงเลยอ่ะ รู้สึกเตือนละ ปุ้ยเขาเตือนได้ละไวจัง
เนี่ยว่านั่งข้างล่างก็ดีแล้วเอา
โอเคเดี๋ยวไปเอาของก่อน
ไม่คือเราเลยนะ โอ้อยู่ข้างบนหนาว
เวลานี้ก็เที่ยงแล้วนะลมยังเย็นอยู่เลยนะ หนาวไหม หนาวนะ อันนี้ผมได้เค้กละเดี๋ยวรอบิงซูประมาณ15 นาที โอเค อาหารมาครบแล้ว อันนี้ก็เป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิเค้กสตรอเบอรี่ ชิ้นนี้ก็ 89 บาทนะ อันนี้ก็แพงอยู่นะ แต่ว่าเขาบอกราคาเริ่มต้นเลย โอเคนะครับ มีสตรอเบอรี่ราดด้วย บิงซู นะครับ กินหมดป่ะ เออ แล้วจะกินข้าวไหวไหมถ้ากินหมดเนี่ย ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะ เที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะไปกันที่แม่กำปองนะ ไปที่แม่กำปอง โอเคครับ โอเคครับ เรากินกาแฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กินกาแฟกันที่สกายวอล์กม่อนแจ่มคาเฟ่นะครับ ก็ ถ้าใครมาที่ม่อนแจ่มนะครับ ก็มา จุดนี้นะครับ เป็น จุดที่ถ่ายรูปสวยงามอีกจุดหนึ่งของม่อนแจ่มนะครับ ก็คือสกายวอล์กม่อนแจ่มนะครับ มีทั้งในส่วนของสวนดอกไม้นะครับ แล้วก็ ที่สวนสตรอเบอรี่เราสามารถเก็บผลไม้สดๆสตรอเบอรี่เองได้เลยครับ แต่ต้องออกมาชั่งกิโลข้างนอกนะครับ เสียเงินนะครับ แล้วก็มีฟาร์มแกะนะครับ ตรงนี้ฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะนี้เราเข้าไปนี้ เส้นทางนี้คนละ 40 บาทนะครับ ส่วนในส่วนของที่เราจะมาเข้าไปในส่วนของ สวนสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปตรงสวนดอกไม้ตรงนี้นะครับ ก็คนละ 30 บาทนะครับ โอเคไปจุดหมายต่อไปเราไปกันที่บ้านแม่กำปองนะครับผม เจอน้องหมา <laughs> น้องไม่ดุเลยอะเล่นได้จับได้ ไม่กัด